ธรรมค่ะคุณผู้ชมคะเรายังคงเกาะติดเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ทางภาคเหนือนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็เชียงใหม่อย่างเชียงรายเนี่ยฝนตกหนักมากน้ำท่วมหลายพื้นที่โดยเฉพาะอำเภอแม่สายโอ้โหหลายคนบอกว่า60
อืม
ปีเพิ่งจะเคยเห็นว่าเยอะขนาดนี้
อืม คือตอนนี้นะครับสถานการณ์ในพื้นที่ยังคงวิกฤตอยู่นะครับแล้วก็ยังมีบางส่วนซึ่งเป็นส่วนพอสมควรทีเดียวที่ประชาชนยังคงติดอยู่ที่บ้านยังออกมาไม่ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้หนักที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
5 พื้นที่ 5 ชุมชนนะครับก็คือชุมชนเหมืองแดงเหมืองแดงนี่หนักที่สุดเลยแล้วก็จะมีที่สายลมจอยเกาะทรายไม้ลุงขนแล้วก็ชุมชนปิยพรแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำเนี่ยเหมือนว่าจะเริ่มลดลงแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เท่าที่ดูเรื่องของการช่วยเหลือก็เข้าสู่พื้นที่เต็มรูปแบบนะครับก็แบบ
ค่ะ ค่ะ อืม
full option ก็มีทั้งภาครัฐเอกชนกู้ภัยมูลนิธิแล้วก็ฝั่งของทหารด้วยเข้าไปทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เท่าที่เราเห็นการช่วยเหลือนะครับหลักๆเนี่ยก็จะมีทั้งรูปแบบการปักหมุด
ค่ะ ค่ะ อืม
ปักเป้าหมายเลยว่าจุดเนี้ยมีคนอยู่
ค่ะ
แล้วก็เอาทีมเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปอย่างที่สองเนี่ยก็คือไล่แบบเอาเรือออกไปเช็คตามบ้านเลยคือแทบจะส่องตามบ้านเลยว่าบ้านไหนมีคนอยู่บ้างแล้วก็เอาตัวออกมานะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยที่ทำได้ตอนนี้คือบินโดรนหรือว่าอากาศยานเข้าไปในพื้นที่ที่เรือเนี่ยเข้าไปลำบาก
อืม ใช่ค่ะแล้วก็ทุกพื้นที่ณตอนนี้เองเนี่ยก็มีการตัดน้ำตัดไฟนะคะโดยทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็การประปาส่วนภูมิภาคด้วยนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยบางพื้นที่พอตกค่ำแล้วนอกจากไฟฟ้าจะไม่มีแล้วเนี่ยคือบางบ้านไม่มีน้ำดื่มแล้ว
อืม อืมครับ อืม อืมครับ
นะคะอย่างที่เราเห็นน้ำดื่มเหลือขวดเดียวหรือว่าบางทีอาจจะมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านด้วย
อืม คือตอนเมื่อวานเนี่ยมีภาพปรากฏตามโซเชียลมีเดียนะครับคนที่ติดอยู่ในบ้านเนี่ยส่วนใหญ่คนที่เป็นภาพในข่าวไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เอาออกมาได้หมดแล้วนะครับแต่ตอนนี้บางคนที่ออกไม่ได้เนื่องจากพื้นที่เนี่ยเข้าไม่ได้แล้วก็บางส่วนเนี่ยเห็นบอกว่าสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยถูกตัดขาดไปตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วด้วย
อืม ใช่ค่ะแต่ถึงแม้ว่าเรื่องของระดับน้ำเนี่ยมันจะลดลงนะคะถ้ามาดูข้อมูลล่าสุดระดับน้ำลดลงประมาณ
อืม
80 เซนติเมตรค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงอีกหนึ่งอำเภอก็คืออำเภอเชียงแสนคือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าแม่สายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพมีแต่น้ำสีน้ำตาลที่มาจากทั้งฝนตกน้ำป่าไหลหลากเนี่ยมันเข้าเต็มพื้นที่หมดแต่พื้นที่ท้ายน้ำที่มวลน้ำทั้งหมดมันจะเตรียมไหลแล้วก็ระบายสู่น้ำโขงเนี่ยก็คืออำเภอเชียงแสน
อืมครับ อืม
อันนี้เนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะซึ่งเรื่องนี้คุณอธิตาธรวันชัยธนวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายบอกว่าขณะนี้อำเภอแม่สายนะคะถือว่าพ้นจากวิกฤตสถานการณ์น้ำที่หนักที่สุดในเมื่อคืนนี้ด้วยความช่วยเหลือของหลายหน่วยงานกองทัพและจิตอาสาที่เข้านำเรือยางเรือท้องแบนเรือยนต์รวมถึงข้าวสารอาหารแห้งเข้ามาช่วยเหลือประชาชน ส่วนพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดมี 5 ชุมชนนะคะ หนักที่สุดอย่างที่พี่นุบอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือที่ชุมชนเหมืองแดง
ครับ
รองลงมาก็คือชุมชนสายลมจอย ซึ่งก็ย่านการค้าที่คุณผู้ชมอาจจะเห็นตามภาพข่าวที่มีตลาดสายลมจอยเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
น้ำท่วมไปหมด แล้วตอนนี้เนี่ยบางพื้นที่โอ้โหโคลนหนาเหลือเกินนะคะ สินค้าได้รับความเสียหาย ชุมชนเกาะทรายมีซากรถยนต์ก็ลอยไปติดที่บริเวณดังกล่าวด้วยส่วนชุมชนไม้ลุงขนค่ะที่กระแสน้ำเชี่ยวมากที่สุด มีคนติดตามบ้านเรือนนะคะ ชุมชนปิยพรก็สถานการณ์ค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควรเหมือนกัน ระดับน้ำในวันนี้เนี่ยถ้าไปดูข้อมูลแล้วมีความลดลงนะคะ อยู่ที่ประมาณ 70-80 เซนติเมตรทำให้สถานการณ์เริ่มจะคลี่คลายลงแล้ว บางพื้นที่นั้นน้ำลดเหลือแต่โคลนค่ะ ก็รอการทำความสะอาดค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับชุมชนไม้ลุงขนเนี่ยเป็นชุมชนที่มี ชาวบ้านติดอยู่ในพื้นที่จำนวนมากนะครับแล้วก็เป็นชุมชนที่ตอนนี้เร่งเข้าไปให้การช่วยเหลือแบบเร่งด่วนแล้วนะครับแล้วก็พื้นที่ที่จะรับน้ำต่อไปที่ตอนนี้หลายคนเป็นห่วงก็คือพื้นที่อำเภอเมืองเนื่องจากน้ำแม่น้ำกกเพิ่มระดับเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็มีมวลน้ำจากท่าตอนเนี่ยเข้ามาไหลสมทบเพิ่มด้วย อย่างไรก็ตามนะครับสะพานในเขตเทศบาลเมืองตอนนี้เริ่มใช้งานไม่ได้แล้วนะครับเนื่องจากระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเข้าสู่ระดับวิกฤตตอนนี้ล่าสุดนะครับมีรายงานเข้ามาว่าบางสะพานข้ามแม่น้ำกกเนี่ยล่าสุดตอนนี้บางสะพานขาดแล้วนะครับไม่สามารถใช้การได้แล้วแล้วก็ตอนนี้ทางการทางท้องถิ่นเองได้เปิดศูนย์บัญชาการน้ำท่วมแล้วในทุกพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ส่วนการช่วยเหลือนะครับก็ยังคงหลั่งไหลเข้าสู่พื้นที่นะครับโดยทางมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดเชียงรายเปิดศูนย์พักพิงดูแลผู้อพยพจากสถานการณ์อุทกภัยน้ำท่วมเปิดจุดจอดรถนะครับเพื่อป้องกันทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมซึ่งคาดว่ามวลน้ำนะครับน่าจะเพิ่มสู่ระดับสูงสุดก็คือช่วงที่ผ่านมาคือช่วงประมาณสัก2 ทุ่มนะครับเป็นช่วงที่น่าจะพีคที่สุดพร้อมกับตอนนี้นะครับที่มีความเป็นห่วงก็คือสถานการณ์พื้นที่ท้ายน้ำก็คือพื้นที่อำเภอเชียงแสนที่ได้รับผลกระทบจากมวลน้ำที่จะไหลมาเติมหลังจากที่ก่อนที่จะลงสู่แม่น้ำโขงนะครับ
ตามที่ดูในส่วนของอบจ.เองสูบน้ำเนี่ยเราก็จะมีมวลน้ำนะคะมาจากในส่วนของท่าตอนนะคะน้ำกกที่มาจากทางท่าตอนนี้ไหลลงมาทางแม่ยาวประกอบกับเรามีฝนตกนะคะฝนตกต่อเนื่องตอนนี้เลยทำให้มวลน้ำมหาศาลเนี่ยค่ะล้นตลิ่งนะคะแล้วก็ทำให้สะพานเนี่ยในหลายๆจุดตอนนี้สะพานส่วนใหญ่ในเขตเมืองนะคะในเขตเทศบาลเนี่ยใช้ไม่ได้ละนะคะห้ามข้ามเพราะว่าน้ำเนี่ยขึ้นสูงมากอันนี้ตอนนี้อยู่ในค่อนข้างจะ
ครับ
เริ่มที่จะวิกฤตนะซึ่งตอนนี้จากเท่าที่ดูเนี่ยในห้วงประมาณ2 ทุ่มก็จะมีมวลน้ำนะคะขนาดใหญ่ถ้าดูตามในสูตรน้ำเนี่ยที่มาจากในส่วนของท่าตอนนะคะก็จะไหลเข้า รวมเข้ามาอยู่ในแม่น้ำกกอยู่ในเขตในเมือง ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอำเภอแม่สาย หรือในส่วนของเขตอำเภอเมืองที่เป็นน้ำกก แม่สายเป็นน้ำสาย น้ำสายนี่จะไหลวนเข้าไป ในพื้นที่เข้าไปทางแม่จัน
ครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยในอำเภอแม่จันเองก็มีน้ำป่าไหลหลากนะคะ แล้วก็คันดินนะคะ คันดินก็ทรุดนะคะ แล้วก็ทะลุ ตลอดจนถึงมีน้ำมีพวกพายุฝนนะคะ ที่ลงมาจากโซนในพื้นที่ดอยตุงนะคะ พื้นที่สูงเนี่ย ตอนนี้ก็ในพื้นที่อำเภอแม่จันก็เริ่มมีน้ำท่วมขัง แล้วก็มี ถนนนะคะ ถนนที่เป็นไหลทางทรุด แล้วก็ถนนขาด โดยเฉพาะ พื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงอีกพื้นที่หนึ่ง ซึ่ง ทั้ง3อำเภอเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของต้นน้ำคำ ต้นน้ำจันและน้ำสายที่มาจากในส่วนของประเทศพม่าเนี่ย ทั้งหมดก็จะไปไหลรวมนะคะ จากในเมืองจะเป็นน้ำกกไหลรวมกันมาเจอแม่น้ำคำ แม่น้ำจันแม่น้ำสายที่มารวมกันเนี่ย จะเข้าไปสู่อำเภอเชียงแสนค่ะ แล้วก็จะไปไหลลงน้ำโขงนะคะ ที่อำเภอเชียงแสน ซึ่งจุดนี้เองก็จะเป็นจุดปลายจุดรับน้ำก็เป็นห่วงอยู่ว่ามวลน้ำมหาศาลเนี่ยก็อาจจะต้องพากันเนี่ย ไปที่อำเภอเชียงแสนก็คิดว่าก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความเป็นห่วงแล้วก็วิตกกังวลค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมก็อย่างที่ข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะคะประมาณช่วงเวลา
ครับ
13 นาฬิกาเนี่ยตัวสะพานดอยหางเนี่ยตอนนั้นมีการปิดเอาไว้นะคะก็คือไม่ให้สัญจรแล้วเพราะว่าปริมาณน้ำเนี่ยมันค่อนข้างหนาแน่นพอสมควรแต่ปรากฏว่าเมื่อเวลาประมาณ2
อืม
ชั่วโมงที่แล้วนะคะในเพจรวมที่เที่ยวเชียงรายเนี่ยก็มีการประกาศว่าตอนนี้สะพานดอยหางขาดแล้วนะคะเพราะว่าคอสะพานเนี่ยถูกน้ำกัดเซาะซึ่งสะพานนี้อยู่ที่ตำบลดอยหางอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายข้ามแม่น้ำกกนะคะคุณผู้ชมซึ่งรายงานล่าสุดที่มีเนี่ยสะพานเหลือแค่หนึ่งที่สุดท้าย
อืม ครับ
สภาพยังแข็งแรงก็คือเวียงกือนานะคะคุณผู้ชมตอนนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่และยังคงสัญจรได้หรือว่ากู้ภัยเนี่ยอาจจะต้องใช้สะพานนี้นะคะส่วนเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่สายค่ะพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมด้วยพลเอกธีรยุทธ์จินฮิรันผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำกำลังพลพร้อมกับรถยนต์ตรวจการ2คันรวมถึงมีเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์ด้วยลงพื้นที่ค่ะไปช่วยอพยพประชาชนในหมู่บ้านปิยพรซึ่งหมู่บ้านนี้เนี่ยก็ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักนะคะน้ำค่อนข้างมาสูงแล้วก็มาเร็วพอสมควรซึ่งมาในหมู่บ้านปิยพรเนี่ยซอย
ครับ
3-5 อยู่ในอำเภอแม่สายนะคะมีประชาชนกว่า 800 คนติดอยู่ภายในบ้านค่ะก็อพยพออกไปยังพื้นที่ปลอดภัยนะคะ ขณะเดียวกันศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบก มีการจัดกำลังพลชุดกองร้อยช่วยเหลือประชาชนจากกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 17 และมณฑลทหารบกที่ 37 รวมทั้งกำลังพลจากหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองนำยุทโธปกรณ์รถยนต์บรรทุกสูงเรือท้องแบนลงพื้นที่เร่งอพยพประชาชนนะคะแล้วก็ขนย้ายสิ่งของขึ้นไปยังพื้นที่สูงพื้นที่ปลอดภัย เช่นเดียวกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 3 จัดกำลังพลจิตอาสาภัยพิบัติเข้าช่วยเหลือประชาชนรวมถึงจัดรถครัวสนามประกอบอาหารแจกจ่ายประชาชนที่ติดอยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะ นอกจากนี้กิ่งกาชาดอำเภอแม่สายได้มีการตั้งโรงครัวที่ว่าการอำเภอแม่สายค่ะเพื่อเตรียมอาหารและน้ำดื่มให้กับพี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานครั้งนี้โดยสภากาชาดไทยนะคะเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอแม่สายค่ะไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มวัตถุดิบต่างๆหรือว่าเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหมดนะคะเพื่อเป็นการประกอบอาหารสามารถบริจาคได้นะคะที่สำนักงานกิ่งกาชาดอำเภอแม่สายหรือว่าคุณผู้ชมถ้าสนใจโทรศัพท์ไปได้นะคะขึ้นตามหน้าจอนี้ค่ะ 0817962095 หรือถ้าหาก มีความสะดวกนะคะในการบริจาคเป็นทุนทรัพย์สามารถบริจาคเงินได้ผ่านบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติชื่อบัญชีนี้เท่านั้นนะคะคุณผู้ชมธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสภากาชาดไทยประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี 045-304-6370 คุณผู้ชมถ่ายรูปหน้าจอนี้ไว้เลยนะคะแล้วก็ก่อนโอนดูเลขที่บัญชีแล้วก็ชื่อบัญชีดีๆนะคะ
ครับ